สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำในส่วนของ การใช้งาน โปรแกรม Meet นะครับที่เราใช้ในการเรียน การสอนออนไลน์เป็นหลักนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ผมได้ทำการเปิด เว็บ Google ขึ้นมานะครับ เปิดหน้าเว็บ Google หรือเราจะ พิมพ์ลงไปอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับที่ address bar ทีนี้ เว็บเบราว์เซอร์ที่ผมใช้เนี่ยนะครับก็จะเป็น Google Chrome นะครับ แล้วก็ได้ทำการล็อกอินโดยใช้ ชื่อเป็น อีเมลของ โรงเรียนนะครับ ทีนี้ การใช้งานในส่วนที่เป็น Meet เนี่ยนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย คุณครูเนี่ยนะครับ จะทำการสร้างไว้ใน Classroom อยู่แล้วครับ เดี๋ยวผมเปิดใน Classroom ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ปกติผมยกตัวอย่างห้อง 6/1 มาแล้วกันครับ เราทำการ สร้างลิงก์ไว้ด้านบนอยู่แล้วนะครับ ถ้า คุณครูท่านใดที่ยังไม่สร้างนะครับ ก็กดสร้างได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการบันทึกลิงก์นี้ไว้นะครับ ลิงก์นี้เนี่ยจะเป็นลิงก์ถาวรที่ เวลานักเรียน จะเข้าเนี่ยคุณครูก็บอกนักเรียนว่าให้เข้าจากลิงก์นี้นะครับ ลิงก์ที่อยู่ด้านบนนี้ หรือถ้าเข้าจากแอป GoogleClassroom เนี่ยมันจะเป็นรูปคล้ายๆกล้องนะครับ ให้เด็กคลิกจากตรงนั้นได้เลยนะครับ ก็จะเข้าได้เหมือนกัน ทีนี้ถ้าเราต้องการจะเข้าจากในส่วนที่เป็น ของ ลิงก์ที่เรา เหมือนกับว่าเป็นการประชุมด่วนขึ้นมา โดยที่เราไม่ได้ไปใช้จาก Classroom นะครับ เราก็สามารถเข้าเว็บ Google แล้วก็ search คำว่า Meet ขึ้นมานะครับ ทีนี้พอเรา search ลงไปแล้วเนี่ย อย่างแรกที่เราจะเริ่มทำการใช้นะครับ เราคลิกที่ เข้าร่วมหรือ เริ่มการประชุม ในกรณีที่เราเป็นผู้สร้างห้องนะครับ เราสามารถกำหนดรหัสห้องได้ ตัวอย่างเช่น ผมใช้ว่า test sm เป็น 61 แล้วกัน นะครับ แล้วเราก็คลิกต่อไป อันนี้จะเป็นรหัสห้อง เราสามารถเอารหัสอันนี้เนี่ยไปให้นักเรียนใส่เข้ามาได้นะครับ ทีนี้ ตอนนี้เนี่ย อาจารย์จะเห็นว่ามันมีเครื่องมือหนึ่งเครื่องมือเนี่ย เด้งขึ้นมา ซึ่งเครื่องมืออันนี้เนี่ย จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยในการบันทึก รายชื่อนักเรียนนะครับ เครื่องมือนี้เนี่ยเดี๋ยว เราจะพูดถึงตอนเราเข้าห้องใน Meet ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยพอเราได้รหัสห้องเรียนนะครับ เรากดเข้าร่วมได้เลยนะครับ ก่อนที่จะกดเข้าร่วมเนี่ย สามารถเซตกล้องได้นะครับ ก็ตั้งค่า ทีนี้กล้องผมใช้ในส่วนที่เป็น OBS อยู่นะครับ แล้วก็กำลัง ทำการอัดอยู่ดังนั้นเนี่ยผมขออนุญาต เปลี่ยนเป็นอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ ไม่เป็นไรครับพอดีมันใช้ร่วมกันแล้วมันจะมีปัญหานะครับก็เป็นหน้าจออย่างนี้ไป พอจากนั้นเราทำการกดเข้าร่วมได้เลยครับ พอเรากดเข้าร่วมมาแล้วนะครับเห็นไหม รหัสห้องนะครับมันจะชื่อเดียวกับที่เราตั้งตอนแรกนะครับ ในกรณีที่ ถ้า รหัสมันยากเกินไปเนี่ย เราสามารถทำการคัดลอก ข้อมูลอันนี้ไปนะครับหรือจะทำการเพิ่มโดยใช้เพิ่มอีเมลก็ได้นะครับ ก็ใส่อีเมลของนักเรียนถ้าคุณครูมีรายชื่อ อีเมลของนักเรียนที่ผมเคยให้ลิงก์ไว้นะครับก็ทำการ Copy แล้ววางลงไปเลยแล้วกดเชิญทีเดียวนะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นมาให้ส่งสมมุติว่า ผมใส่เป็นชื่อเด็กเรียนคนนี้ นะครับผมก็กดส่งไป มันก็จะส่งไปเตือนที่อีเมลของนักเรียนนะครับ นักเรียนก็จะได้รับเมล พอทีนี้เราเข้ามาแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกเครื่องมือต่างๆนะครับ จะอยู่ ด้านล่างนะครับ การใช้งาน Meet เนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับ ลองดู มีในส่วนที่เป็นการ เปิดปิดไมโครโฟนอันนี้เป็นการวางสายนะครับแล้วก็การเปิดปิดกล้อง ทีนี้เครื่องหมายถูกนี้อันนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องมือที่เกี่ยวข้องกับอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟัง แล้วก็ อีกหนึ่งอันนะครับในฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามาก็คือการยกมือการยกมือเนี่ยจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเป็น บัญชีโรงเรียนนะครับ แล้วก็ การนำเสนอหน้าจอนะครับซึ่ง การนำเสนอหน้าจอเนี่ยเวลาเราต้องการให้เรียนดูข้อมูลต่างๆเนี่ย เราก็กดในส่วนตรงนี้นะครับ ตรง3ปุ่มตรงนี้นะครับก็จะมี ลูกเล่นต่างๆนะครับ ลูกเล่นอาจารย์บางท่านบอกว่าถ้าจะเปลี่ยนพื้นหลังก็ตรงนี้เลยครับ กดเลือกพื้นหลัง ก็จะขึ้นมาทีนี้ บางคนบอกว่า มันน้อยจัง นะครับถ้าอยากมีลูกเล่นเยอะๆก็ดาวน์โหลด OBS มาใช้นะครับ OBS เนี่ยจะ สามารถ ใส่อะไรเข้ามาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ทีนี้มาดูต่อ เวลาเรา สอนไปนะครับ เราก็สามารถบันทึกการประชุมได้ด้วยหรือพูดง่ายๆว่าเป็นการอัด วิดีโอตอนที่เราเรียนตอนที่เราสอนกันนะครับ มีการเปลี่ยน layout นะครับ layout ตรงนี้เนี่ยต้องการให้เห็นมุมมองต่างๆนะครับ ต้องการมุมมองแบบไหนก็เลือกนะครับจำนวน นักเรียนในมุมมองนะครับเต็มที่ได้ประมาณ49คนนะครับ ตรงนี้เราก็ปิดไป ต่อมานะครับ ด้านบนตรงนี้เนี่ยถ้าเราคลิกลงไปลักษณะนี้เนี่ยนะครับ ด้านบนจะเป็นชื่อรหัสห้องที่เราตั้ง ในส่วนที่เป็นคนเนี่ยเดี๋ยวจะมีเวลานักเรียนเข้ามานะครับ จะมีรายชื่อนักเรียน list ลงมายาวๆเลยนะครับ แล้วเราก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้อีกถ้าใครจะเข้าร่วมนะครับ แล้วในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการที่ให้นักเรียนเวลาเราถามนักเรียนนะครับว่า นักเรียนลองตอบครูหน่อย ถ้าใครเข้าใจกด1นะครับ ถ้า เราต้องการปฏิสัมพันธ์กับนักเรียน เราก็ให้นักเรียนตอบ ถามตอบกันไปนะครับ แล้วก็ การยกมือก็ได้จะใช้ยกมือแบบนี้ก็ได้นะครับ เวลายกมือก็จะมีเสียงแบบนี้นะครับ แล้วก็บอกให้นักเรียนเอาลงได้นะครับ เวลายกมือไอคอนรูปยกมือจะขึ้นมาที่หน้าจอเราด้วยนะครับ อันนี้คือ ฟีเจอร์หลักๆที่เราใช้กันนะครับใน Meet ทีนี้ ส่วนที่ผมเพิ่มเติมเข้ามาก็คือในส่วนที่เป็น MeetAttendance นะครับ MeetAttendance ใช้ทำอะไร MeetAttendance ใช้ในการช่วยที่จะให้ บันทึกข้อมูลเด็กที่เข้าร่วม หรือเข้ามาร่วมเรียนกับเรานะครับ MeetAttendance ตัวนี้ชื่อค่อนข้างยากนะครับ ค่อนข้างเรียกยาก เราจะนำมาใช้อย่างไร คุณครูก็ทำการเปิดขึ้นมานะครับ เปิดเว็บ Google นะครับ จากนั้นทำการ เดี๋ยวนะครับ search คำว่า Meet Attendance นะครับ พอ search ไปแล้วนะครับ มันจะขึ้นมา เราลองกดเข้าไปดูก่อนนะครับ ตัวแรกใช่ไหม สังเกตง่ายๆว่า จะเป็นรูปไอคอน สีเขียวๆนะครับ ถ้าเป็นตัวแดงเนี่ย ผมว่าใช้ค่อนข้างยาก ยากกว่าตัวเขียว ตัวนี้ยังไม่ใช่นะครับ ก็ลอง search ดูใหม่ ตัวนี้ โอเคครับ ตัวนี้เราจะใช้ตัวนี้ ถ้าคุณครูยังไม่ทำการติดตั้ง มันจะขึ้นว่า ติดตั้ง เราก็ทำการติดตั้ง แต่เนื่องจากผมทำการติดตั้งไปแล้ว มันก็จะกลายเป็นขึ้นว่านำออกจากโครมนะครับ ดังนั้นเนี่ยให้ทำการติดตั้ง พอเราทำการติดตั้งเสร็จนะครับ ให้ทำการมาเลือกตรงนี้ ด้านบนตรงนี้นะครับ มันจะให้เราทำการปักหมุด คุณครูทำการปักหมุดลงไปเลยนะครับ เพื่อตรึงให้มันอยู่ที่เครื่องมือด้านบนตรงนี้นะครับ พอมันอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปก็คือทำการปิด โคม ไปก่อนหนึ่งรอบนะครับ แล้วเปิดขึ้นมาใหม่ พอเปิดขึ้นมาใหม่แล้วเนี่ย เครื่องมือก็จะขึ้นมา ตอนที่เราเข้า ตอนที่ผมเข้ามีตอนแรกมันจะขึ้นมาลักษณะนี้เลยนะครับ ทีนี้เวลามีนักเรียนเข้ามาเนี่ย อันนี้ครั้งที่แล้วเนี่ยผมทำการประชุม ประชุมเป็น หมวด กลุ่มสาระ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไว้นะครับมันก็ทำการบันทึกชื่อผู้เข้าร่วมทั้งหมดไว้นะครับทีนี้เวลาเราจะบันทึกนะครับ ทำไงก็กดที่รูปแผ่นดินนะครับ มันจะทำการโหลดไฟล์มาให้ด้านล่างเลย นะครับแล้วเรากดเปิดดูได้เลยมันจะบอกรายชื่อผู้เข้าร่วมนะครับ คนที่เข้ามา กี่โมง ออกไปกี่โมง สรุปเวลาที่อยู่ในห้องทั้งหมดนะครับ ทีนี้บางครั้งเนี่ยเครื่องมือมันอาจจะเกะกะเราก็มากดเครื่องหมายถูกเพื่อให้มันหายไปนะครับ เวลาเราบันทึกเราควรบันทึกก่อนที่เราจะทำการปิดห้องมีตหรือวางนะครับ หรือวาง ก่อนที่เราจะออกจากห้องพูดง่ายๆนะครับ ทีนี้ เวลา เราบันทึกเรียบร้อยแล้วพอเราเปิดห้องขึ้นมาใหม่นะครับชื่อเก่ามันยังค้างอยู่ ให้คุณครูทำการเคลียร์นะครับ clear the class list field แล้วมันจะถามว่า ตกลงไหมนะครับก็ตอบตกลงไปแค่นั้นเรียบร้อยตอนนี้เราก็จะได้ เป็น โล่งๆพร้อมสำหรับที่นักเรียนจะเข้ามาในห้องใหม่นะครับพอนักเรียนที่เข้ามาใหม่แล้วเนี่ยเหมือนเดิมครับก็คือเราก็ทำการมันจะมีรายชื่อเด็กเข้ามาอัตโนมัติเองนะครับเราไม่ต้องทำอะไรเลยเรามีหน้าที่แค่กดบันทึกเท่านั้นนะครับพอกดบันทึกเสร็จนะครับ เรียบร้อย นะครับ ถ้ามีใครสงสัยตรงไหนนะครับสามารถถามผมได้โดยตรงโดยที่ LINE หรือว่าทาง Facebook ผมก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ แค่นี้ละกันครับ เป็นตัวอย่างเป็นแนวทางนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งมากเครื่องมือตรงนี้ผมก็ มาทราบหรือมารู้ในภายหลังนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ